โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอย่างเช่นเคยซึ่ง วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นอะไรนะครับผมก็จะมาทำแบบคลิปสบายๆตอบคำถามที่ใครหลายๆคนสงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมก็ได้ list คำถามไว้ประมาณ 5-6 คำถามแล้วล่ะวันนี้ก็ มาเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับผมก็คำถามแรกก็คือ พี่ชื่ออะไรนายชื่ออะไรคุณชื่ออะไรมีชื่อว่าอะไรหรอก็ <laughs> บอกง่ายๆสั้นๆเลยครับผมอันนี้ผมขอไม่บอกชื่อว่าเอ้ยพ่อแม่ตั้งชื่ออะไรแต่ว่าผมขอบอกชื่อแบบเฮ้ยรู้เลยบอกชื่อนี้ปุ๊บคือเฮ้ยมันคือคนเนี้ยมันคือผมอ่ะคือสมมุติว่าถ้าผมบอกชื่อที่พ่อแม่ตั้งไปอย่างเช่นแมน หรือว่าบอลหรือว่าหมูหมี หมาตั้มตั้นอะไรเงี้ยมันดูแบบเฮ้ยไหนวะใครวะบอลไหนมีตั้งหลายบอลมีตั้งหลายแมนเงี้ยมันไม่ใช่ป่ะเอาเป็นว่าเรียกผมปลาวาฬ สีส้มมาง่ายสุดแล้วหรือไม่ก็เรียกอะไรผมก็มีชื่อเยอะนะเป็นนามแฝงอะไรเงี้ยแบบหมูล็อก หมีน้ำแข็งเงี้ย กระรอกบินสายน้ำเงี้ย มีตั้งเยอะอะไรเงี้ยก็เรียกไปดิแบบผมว่าปลาวาฬ สีส้มมันละง่ายที่สุดละไม่ต้องมาถามหรอกว่าพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรเอาแบบเนี้ยวาฬสีส้มมาง่ายที่สุดในโลกแล้ว ก็ คำถามนี้ถือว่าเคลียร์แล้วนะครับผมแล้วคำถามที่2คืออายุเท่าไหร่ก็คำถามนี้นะครับผมขอตอบเลยว่า ไม่บอกอีกแล้ว <laughs> อาจจะมานั่งตอบทำไมวะก็สำหรับเรื่องอายุนะครับผมว่ามันไม่สำคัญหรอกเพราะว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นแบบอายุไม่เห็นจะรู้ไปทำไมรู้ไปเพื่ออะไรรู้ไปเพราะอะไรถ้ารู้เพราะแค่อยากรู้ผมว่าเอาเป็นอายุที่ผมอยากให้ผมเป็นดีกว่าแบบจินตนาการใครหลายๆคนอ่ะบางคนก็ว่าผมอายุ14อย่างเงี้ย เรียนอยู่ม.2 หรือบางคนก็ว่าผมอายุ33ทำงานเป็นอาจารย์สอนคณิตศาสตร์หรือว่าสอนสังคมเงี้ย มันมีตั้งหลายอายุเนี่ยแต่ว่าเอาจริงๆนะผมอายุเท่าไหร่ผมอยากบอกแล้วว่าผมอยากอายุประมาณสัก30ต้นๆน่ะเท่ดี แบบดูมีอายุมีความรู้หน่อยอะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่บอกอยู่เดี๋ยวผมอายุเท่าไหร่แต่ถึงแม้ว่าใครหลายคนก็อาจจะรู้แล้วมั้งเพราะว่าผมก็ เคยบอกแล้วล่ะก็ใครที่อยากรู้ก็ไม่ต้องพิมพ์ในคอมเมนต์หรอกครับผมก็ เอาเป็นว่าผมไม่บอกอ่ะถ้าเป็นอายุที่ผมอยากให้เป็นก็30ต้นๆนั่นแหละตามนั้นเลย ก็ต่อไปนะครับคำถามที่3คือ มีแฟนหรือยังอันนี้ตอบเลยนะครับว่าไม่มีแล้วก็ไม่ได้เป็นเกย์ไม่ได้เป็นตุ๊ดไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นเป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงธรรมดาแหละแต่ว่า ตอนนี้ผมยังไม่มีคนที่ชอบหรือว่ามีคนที่ถูกใจอะไรเลย ไม่รู้ดิทำไมอ่ะผมเห็นหลายๆคนแบบอารมณ์ประมาณว่าไปจีบสาวเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรแบบอยากมีแฟนอะไรขนาดนั้นเหงาอะไรงี้อันนี้ผมไม่เข้าใจความรู้สึกนี้นะเพราะว่าผมก็อยู่แบบสบายๆผมก็แบบไม่ซีเรียสไม่ต้องโหยหาอะไรมากมายอยู่กับคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนั่งหาอะไรอ่านไปวันๆดูการ์ตูนเงี้ยหรือว่านั่งเล่นเกมนั่งอัดคลิปนั่งทำอะไรเพ้อเจ้อร้องเพลง ฟังเพลงอะไรเงี้ยก็มีความสุขดีแล้วว่าคือ อารมณ์แบบแฟนที่ผมอยากให้เป็นอะนะคืออารมณ์ประมาณว่าแบบเราได้ผ่านประสบการณ์มาด้วยกันโดยที่แบบไม่ต้องไปอะไรมากมายขนาดนั้นไม่ต้องไปทำความรู้จักแบบผ่านไปด้วยกันแล้วความรู้สึกมันค่อยๆก่อเกิดเป็นความรักขึ้นในทีหลังอะไรประมาณนี้ผมมันดูเท่กว่าตั้งเยอะป่ะ ใช่ป่ะแต่ว่าบางคนอาจจะมีรสนิยมที่เหมือนกันบางคนอาจจะเหงาง่ายขี้เหงาอะไรเงี้ยขี้เบื่อ หรือว่าอะไรงี้ก็สุดแท้แล้วแต่คนนะครับผมก็ คำถามต่อไปกันเลย <laughs> คำถามที่สี่ครับผมก็อันนี้เป็นคำถามที่ไม่มีคนถามหรอกแต่ผมอยากบอกว่า ชอบการ์ตูนเรื่องไหนผมตอบเลยว่าตอนนี้ผมเพิ่งดูไอ้ที่จบมาเคองกวนชมรมดนตรีแป๋วแหววซึ่งผมดูเป็นนี่ด้วยซับ อังกฤษ เป็นเสียงญี่ปุ่นซึ่งผมหาแบบเสียงญี่ปุ่นแบบซับไทยไม่ได้อะไม่รู้ว่าผม กระจอกไปหรือเปล่าแต่ว่าผมก็พอเข้าใจแหละคำไหนที่ผมไม่เข้าใจผมไปนั่ง search Google บางทีมันก็ สนุกไปอีกแบบนะครับผมแล้วการดูซับไม่ได้ดูพากย์เพราะว่า เราจะได้ยินเสียงของนักพากย์ที่มาจากนักพากย์โดยตรงเลยไม่ได้เป็นพากย์ไทยอะไรเงี้ย บางทีมันก็จะได้ feeling ที่ดีกว่า ก็สนุกนะเรื่องเคองชอบมากเลย ชอบมันไม่รู้ดิมันเป็นการ์ตูนที่หาสาระไม่ได้อะแต่ว่าบางตอนมันก็แฝงความรู้แล้วก็ปรัชญาในหลายๆเรื่องไว้ครับผมก็เป็นการ์ตูนที่ดูสนุกดีดูยังไงก็ไม่เบื่อคือผมอยากให้มันมีซีซั่น3มากๆเลยเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูซะนะครับผมก็สำหรับซีซั่น3นี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเมื่อไหร่นะแต่ว่ามันมีการ์ตูนมาละเป็นภาคมหาลัยแล้วก็ภาคมัธยม จริงการ์ตูนเนี่ยมันมีอะไรที่ต้อง spoil เลยอ่ะ คือมันเป็นการ์ตูนที่ไม่มีเนื้อเรื่องมีเนื้อเรื่องแหละแต่เนื้อเรื่องมันไม่ใช่อะไรเท่าไหร่เลยแบบเรื่องเบาสมองแบบดูไปขำๆยิ้มทั้งเรื่องขำทั้งเรื่องอะไรเงี้ยก็ลองไปดูกันได้นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ผมตามอ่านอยู่ก็เป็นเรื่อง One Piece ซึ่งตอนนี้ก็เข้มข้นมากก็ผมก็ไม่อยาก spoil แหละก็ใครอยากอ่านแล้วไม่เคยอ่านก็ หาดูตามเว็บนะครับผมก็มีเยอะแยะเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือโคนันเจ้าหนูน้อยยอดนักสืบนั่นเองถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่เชื่อเขาว่าคือนักสืบ โคนันนั่นเองครับผม ถ้าผมจะอะไรนักหนาเนี่ยโอเคต่อเลยนะครับผมก็ จบคำถามนี้ไปคำถามต่อไปคือ พี่รับจ้างปั๊มไหมก็ผมก็ขึ้นรูปให้ดูแล้วครับว่า rate การจ้างปั๊มมันเป็นยังไงสำหรับคนที่สงสัยว่า re stat กับไม่ re stat มันต่างกันตรงไหนนะครับผมสำหรับการ re stat นี่มันจะขึ้นเยอะอยู่อะ เกมหนึ่งขึ้นสักประมาณ50ถ้าสมมติว่าได้บัตรแบดนะ10ตัวขึ้นไป แล้วก็15ตัว Immortal จะได้บวกสัก85ซึ่งมันขึ้นง่าย 4-5 เกมก็ได้แล้วแต่ว่าต้องเสียเงินซื้อ re stat สักหน่อยหนึ่งส่วน การไม่ re stat คือมันจะขึ้นก็ตามที่เพื่อนหลายๆคนได้เล่นกันมาเกมละ4บ้างเกมละ5บ้างเงี้ย คือมันใช้เวลานานมากผมสำหรับการเล่นแต่ละเกมแต่ละเกมซึ่งผมรับประกันมากๆว่าเฮ้ย stat ดีแน่นอนหนึ่งคือ stat ดีเพราะว่าผมเล่นแต่ carry ยืนกลาง บางเกมอาจจะเล่นกากๆไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมทำ stat เพื่อนๆเสียแต่ว่า เท่าที่ผมเคยปั๊มมานะผมยังไม่แบบ แพ้รัวๆอะไรเงี้ยถือว่าจ้าง1,600ถึง1,700เงี้ยผมแพ้อย่างมากก็2เกมเกมนึงอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่า ไม่เจออะไรที่มันแย่จริงๆนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมก็ คำถามต่อไปเลยละกันคำถามนี้คำถามโคตรยอดนิยมเลยว่า อยากเข้าแคนด้วยเปิดรับสมัครและเข้าแคนหรือยังก็คำถามนี้ก็ตอบไม่ง่ายเลยนะครับผมก็ว่ายังแต่ว่าสามารถเข้าแคนได้โดยการที่จ้างปั๊มอ่ะจ้างปั๊มเท่าไหร่ก็ได้ผมก็รับแล้วแค่นี้แหละแบบ ช่วย <laughs> เรื่องค่าอาหารหน่อยอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากเสียเงินหรือว่าไม่อยากปั๊มหรือว่าไม่อยากอะไรทั้งสิ้นก็รอกิจกรรมนะครับผมบางทีผมก็ ขำๆอะไรเงี้ยผมก็ โพสในแฟนเพจของผมว่าเฮ้ยคำถามประมาณนี้นะใครตอบถูกก็เข้าแคนได้หรือบางทีผมก็จัดกิจกรรมสนุกๆกันอะไรเงี้ยซึ่งเคยผ่านแล้วผมก็รับทีนึง10-20 คนอ่ะแล้วตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่งอะไรอย่างนั้นเท่าไหร่เพราะว่าเวลาผมไม่ตรงกับชาวบ้านเท่าไหร่ผมนอนก็กี่โมงอะเนี่ยผมนอนประมาณ8 โมง9 โมงซึ่งมันเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วอ่ะ แล้วผมตื่นกี่โมงผมตื่นทุ่ม2 ทุ่มเงี้ยก็ผมจะกินข้าวเสร็จแล้วผมจะทำธุระส่วนตัวผมจะอะไรเสร็จนี่มันก็ดึกแล้วอ่ะคนอื่นก็เข้านอนกันหมดแล้วเดี๋ยวเราผมขอปรับเวลาก่อนละกันนะครับผมก็ คำถามสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าอยากติดตามมากกว่านี้หรือว่า อยากรู้แฟนเพจ ใน Facebook ก็ดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วล่ะฝากไปกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็มีข่าวสารอะไรมาผมก็จะแจ้งให้แล้วล่ะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวอีกเรื่องนึงคือมีคนถามผมอีกแล้วแอคเสียงหรือเปล่าวะคือผมไม่ได้เคยแอคเสียงไม่เคยอะไรเลยนี่คือเสียงปกติของผมนี่แหละผมพูดเนี้ยผมพูดมาทั้งวันทั้งคืนทุกคลิปมันก็เป็นเสียงอย่างเงี้ยถ้าแอคเสียงมันไม่ได้งี้ทุกคลิปหรอกผมก็บอกไว้นะที่นี้เลยนะครับผมถึงแม้ว่าผมจะได้แถลงการไป ในหลายๆคลิปแล้วก็เถอะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่นั่งฟังบ่นมาจนถึงตรงนี้ <laughs> ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์หรือไม่ก็มีอะไรอยากถามอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้หรือว่าตามไปตอบในคอมเมนต์เลยถ้าคำถามมันเด็ดดวงจริงครับผมก็สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามด้วยนะครับก็ไม่มีแล้วละคำถามหมดแค่นี้บ๊ายบายครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าบายจ้าบ๊ายบาย ลาก่อย